ในคืนปีใหม่ที่ผ่านมา ฉันและเพื่อนได้ไปเคาน์ดาวน์ด้วยกัน แต่คืนไปเคาน์ดาวน์นั้น ฉันไม่รู้เลยว่าเพื่อนจะพาฉันไปเจอแฟนของเขาด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ไปกว่านั้นก็คือ เพื่อนพาฉันไปเจอกับแฟนของเขาที่ห้องเช่าห้องหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยผู้ชาย ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้ชายมีกันทั้งหมดหกคน แต่สิ่งที่แย่กว่า เพื่อนพาฉันไปเจอผู้ชายและเพื่อนบอกฉันว่า อยู่ที่นี้ก่อนนะฉันจะไปกับแฟนแป๊บเดียวและจะกลับมา ฉันคิดในใจว่า นี่เพื่อนที่ฉันไว้ใจมากที่สุดจะทิ้งฉันให้อยู่กับผู้ชายทั้งหกคนเลยหรอ ช่วงเวลานั้น เพื่อนออกไปกับแฟนแล้ว ฉันก็กลัวมาก จะกลับก็ไม่ได้เพราะมากับรถของเพื่อน อีกอย่างเพื่อนก็มาเขาดาวไกลมากด้วย ในหมู่ผู้ชายฉันคนเดียวที่เป็นผู้หญิง พวกผู้ชายในห้องนั้นก็เอาเหล้ามาให้ฉันดื่ม ฉันจำใจต้องดื่มเพราะไม่กล้าขัด เมื่อเวลาผ่านไปนาน เพื่อนกับแฟนของเขาก็ยังไม่กลับมารับฉันเลย นี่ก็ใกล้จะเข้าดาวนับเวลาปีใหม่แล้ว แต่แล้วฉันก็เริ่มมึนๆสลบไปนั้น ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้ พอฉันเริ่มลืมตาสลึมสลือ ฉันกำลังนอนอยู่และกำลังโดนผู้ชายทั้งหกคนทำสิ่งที่ฉันกลัวมาตลอดและมันกำลังเกิดกับตัวของฉันเองตอนนี้ และเพื่อนของฉันก็ไม่มา ตอนนั้นฉันรู้เลยว่าฉันไม่ควรไว้ใจเพื่อนคนนี้อีกแล้ว ฉันตอนนั้นไม่มีแรงที่จะขยับเลย ฉันยื่นแขนเพื่อจะหยิบมือถือของฉัน ตอนนั้นมันมีคนโทรเข้ามา ฉันเดาว่าคงเป็นพ่อแม่ของฉันแน่ ฉันบอกพวกเขาว่าแค่จะไปงานเขาดาวไม่นาน งานจบจะรีบกลับ ตอนนั้นฉันจะหยิบมือถือไม่ได้ และผู้ชายที่อยู่ข้างฉัน ก็หยิบมือถือแล้วกดรับสายนั้น รับสายแต่วางไว้เฉยๆข้างผนังห้อง เสียงในห้องก็เต็มไปด้วยเสียงของผู้ชาย ถ้าพ่อแม่ฉันที่โทรมาแล้วฟังอยู่คงเป็นห่วงฉันมากๆแน่ และฉันก็สลบไปอีกครั้ง ครั้งนี้ตื่นขึ้นมาก็เช้าแล้ว สภาพของฉันตอนนี้ดูไม่ได้เลย ฉันก็ลุกมาแต่งตัว อยู่ๆเพื่อนก็มารับฉัน ฉันไม่คุยอะไรกับเพื่อนเลย ฉันตาแดงและน้ำตาไหลออกมา เพราะฉันไม่คิดว่าเพื่อนจะทิ้งฉันให้เจอกับเรื่องแบบนี้ เพื่อนคนนี้ก็ขับรถไปส่งฉันหน้าหมู่บ้าน เพราะถ้าไปส่งถึงหน้าบ้านคงจะโดนพ่อของฉันจับสอบถามแน่ว่าไปไหนมาเมื่อคืนและทำไมไม่กลับ วันนั้นพอฉันเดินถึงบ้าน พ่อแม่รอฉันอยู่และถามฉันว่าเป็นอะไร ฉันก็บอกพวกเขาทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น และหลังจากนั้น ฉันก็เริ่มเป็นซึมเศร้าและปวดตัวไปหมดจนต้องเก็บตัวอยู่แต่ในห้องคนเดียว